สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สาววาริน in Finland จ้ะ วันนี้จะพาดิโน่ไปเดิน ไปฉี่ ไปฉี่โอ้ยหนาวคักพี่น้อง มื้อนี้ 10 กว่า 12 หรือ 15 องศาติดลบเพื่อนๆ โอ้ หมา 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 ดิโน่ เดี๋ยวก่อน คือหมาปวดฉี่มากเพื่อนๆ ดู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  มันไม่รอแล้วเพื่อนๆ ดิโน่ Odota อันนี้หน้าบ้านสาววรินทร์เด้อจ้ะนี่ อันนี้หน้าบ้านสาววรินทร์ อันพาหมา หมาสิไปฉี่ไปเยี่ยวพี่น้องเบิ่งก่อนนะ นะ นะ อันนี้ดิโน่ไม่รอแล้ว ดิโน่ปวดฉี่ปวดอึ มื้อนี้แดดออกจ้ะ แดดออกหันหนาวพี่น้องเนี่ย นี่ล่ะฟินแลนด์ประมาณเดือนมกรากุมภาเนี่ย มันจะเป็นแบบว่าจะมีแสงพระอาทิตย์ขึ้น แต่บ่ให้เห็นไอ้ความสวยงามของหิมะเนาะจ้ะ แต่บัดนี้ความหนาวสิปกคลุมเด้บัดนี้ ความเย็นนะจ๊ะ เย็นของหิมะที่มันตกลงมา มันสิเป็นน้ำแข็งแล้วเฮ็ดให้แบบอากาศเย็นนำพื้นนำอันนี้เฮานะจ๊ะเพื่อนๆ แต่ตอนหิมะตกจริงๆเนี่ยก็บ่หนาวปานใดดอกจ้ะ แบบว่าบ่หนาวก็หนาวอยู่ แต่ว่าบ่หนาวเท่าเวลาบ่ตก ถ้าบ่ตกนี่อากาศมันนิ่งอะ อากาศนิ่งๆน่ะ ไอ้คือความหมายก็คือแบบว่า ความเย็นน่ะนะจ๊ะ ความหนาว ความหนาวมันสิออกมา ข้างหลังนี่ก็บ้านสาววรินทร์แหละจ้ะ บ่งามดอก โอ้ย ดิโน่ปวดขี้แฮงแล้วบัดนี้พี่น้อง ปวดขี้ปวดเยี่ยวแฮงแล้วบัดนี้ โอ้ ดิโน่ อุ้ย ขนาดออกมาแป๊บเดียวเด้เนี่ยพี่น้อง เบิ่งติล่ะ เบิ่งสาววรินทร์เพิ่งเดินออกมาเด้นี่ แต่ว่าอันนี้บ่ทันได้ใส่ถุงมือเนาะจ้ะ เพราะว่าเดี๋ยวสิกดโทรศัพท์บ่ได้นะ เออ เพิ่งเดินออกมาแป๊บเดียวอะ เย็นละ เย็นมากเลยนะ อยู่ข้างนอกนานบ่ได้เด้จ้ะ ความคิดสาววรินทร์ว่าอยู่โดนบ่ได้ หนาว หนาวหน้า บางทีเราเห็นบ่ หนาวหน้าแข็ง หน้าเย็นนะนะ นี่แหละ หมู่บ้านที่สาววรินทร์อยู่จ้ะพี่น้อง หมู่บ้านที่สาววรินทร์อยู่ก็จะประมาณนี้แหละจ้ะ <laughs> ดีเนาะ เอ้ย หนาวคักพี่น้องจ้ะ นี่ งามๆ เวลาแดดออก มันส่องเห็นแล้วบัดนี้ พื้นมันก็สิขาวโพลนไปเบิดเนาะพี่น้องเนาะ นี่เห็นบ่ เออ มันก็สวยงามเนาะ ดิโน่ครับ สวัสดีเพื่อนๆ หน่อยลูก ดิโน่ปวดฉี่ งามบ่พี่น้อง เห็นบ่ ขาวไปเบิดเนาะ งามเนาะ ไป ไปดิโน่ไป โอ้ย <laughs> หน้าดิโน่เวลาโดนหิมะ อันนี้ โดนหิมะหน้ามีแต่หิมะขาว อุ้ยอุ้ยอุ้ย สาววรินทร์คือเย็นหน้าแท้บัดนี้ ตายเลย โอ้ย ตาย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  ดิโน่ ดิโน่ ไปไปลูกไป ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไปไปไป รถกำลังมา เดี๋ยวเดี๋ยว อุ๊บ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  ดิโน่ ไป ไปทางนู้นก่อน ไปทางนู้นก่อน ดิโน่ tänne มื้อนี้วันหยังวันศุกร์ มื้อนี้วันศุกร์ เออ วันศุกร์ อุ้ยมือแข็งเลยพี่น้องสาวลินอ๋อ มือแข็งอย่างเร็ว โอ้เห็นไหม โทรศัพท์มัวละ โทรศัพท์ไอ้เป็นอันนี้ละเป็นน้ำแข็ง <laughs> เห็นบ่พี่น้องเป็นฝ้าเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง <coughs> ตายตาย โอ้ยหนาวโอ้ย ดิโน่ ดิโน่ ไปฝั่งนี้มาฝั่งนี้ มาฝั่งนี้เอ้ยไม่ใช่ฝั่งโน้นมานี่อุ้ยหมานี่ โอ้ย อันหนาวบ่ค่อยอยากพาหมามาย่างดอกสาวลินหนาวจ้ะ จะใส่แต่ลูกชายนั่นล่ะส่วนมากลูกชายขยันพามาอยู่ดอกแต่ว่าก็คือว่าล่ะ ถ้าลูกชายบ่มาก็ มีแต่คนขี้คร้านพาหมามาย่างอะนะ ถ้าอากาศหนาวพี่น้องบ่อยากย่างข้างนอกมันหนาวไงใส่เสื้อผ้าหนาๆกว่าสิออกจากบ้านได้เนาะ ก็หนาวติล่ะบัดนี้ นี่โดมบ่หนาวบ่ลูก แม่คือหนาวล่ะมือแข็งเลยเห็นบ่นี่มือตัวนี้ มือฝั่งนี้บ่ได้ใส่ถุงมือ บ่ได้ใส่ถุงมือมือแข็งแล้วบัดนี้ได้ กดโทรศัพท์บ่ได้ติล่ะอยากถ่ายวิดีโอติล่ะ เฮ้ย นี่ล่ะที่ดิโน่เขาจะเฮ็ดทางไว้จังซี่พี่น้องทางจักรยานทางคนย่างนี่แหละจ้ะแต่หมาก็สามารถขี่เหี่ยวได้จ้ะพี่น้อง บางคนก็เก็บขี้หมาบางคนก็บ่เก็บจ้ะบ่เป็นหยังจ้ะแต่ว่าถ้าส่วนมากเลยน่ะ ถ้าส่วนมากถ้าไปอันขี่หน้าบ้านผู้ใดน่ะก็ควรจะเก็บดีกว่าเนาะแต่ว่าตรงนี้มันสิเป็นที่แบบว่าสำหรับหมาขี่หมาเหี่ยวได้โดยตรงนะจ้ะเป็นทางน้อยๆจังซี่นะพี่น้องเห็นบ่ มันสิป่าละเมาะเป็นป่าละเมาะจังซี่นะจ้ะเนี่ย หมานี่สามารถขี่เหี่ยวได้ตามสบายเลย ส่วนมากก็จะบ่มีไผเก็บนะส่วนมากเลยจะบ่มีไผเก็บ แต่ว่าถ้าคือว่าล่ะถ้าเขาในเมืองหรือว่าขี่เหี่ยวผ่านหน้าบ้านคนจังซี่นะจ๊ะ ก็บ่ควรนะจ๊ะถ้าสัตว์ก็ควรจะเก็บใส่ถุงนะเอาขี้หมาเก็บใส่ถุงนะที่เขาพากันเก็บกันนะ เออ โอ้ยดิโน่แม่มือแข็ง หนาวหนาว ดิโน่หนาวไหม ดิโน่หนาวไหม ดิโน่หนาวเปล่า ดิโน่ดิโน่ดูคนกำลังเล่นหิมะนี่เขาไป ไอเด็กหน่อยพ่อใหญ่พาหลาน พ่อใหญ่พาหลานนั่น นะเสียงเซลเซลเห็นบ่พี่น้องฟัง พ่อใหญ่พาหลานไปเล่นอันสกีไปเล่นหิมะ นั่ง <laughs> เดี๋ยวเขากำลังสิผ่านไปเดี๋ยว ทีโน่ ทีโน่ โอโดตา เอา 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 ไปนำเขาสมบัตินี่ โอ้ย ไปนำเขาเลยบัดนี้ ดีโน่ อุ้ย หนาว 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 ตาย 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 ไป โอ้ย หนาวมือพี่น้อง หนาวมือ จมูกแดงละ สาวลิน ออกมาแป๊บเดียวนะเนี่ย ออกมาแป๊บเดียวเอง อากาศมันติดลบ 10 กว่าเนาะ 12 ถึง 15 เนี่ยจ้ะ ติดลบอะ ต่อไปก็สิมีนี่ละ เดือนเนี่ย มกรา กุมภาไปเนี่ย แดดก็สิเริ่มส่องแบบนี้แล้วจ้ะ ถ้าบ่มีเมฆมีหยังก็สิส่องแบบนี้ล่ะ แต่ว่าความหนาวนี่ล่ะ <laughs> ความหนาวยังเหมือนเดิม เผลอๆ ก็อาจจะมากขึ้น เดือน 1 เดือน 2 นี่แหละ มกรา กุมภา ความหนาวนี่แหละ อยู่โตเลย อยู่โตก็คือแบบว่า แดดออกแต่หนาวแฮงอะนะ หิมะตกแท้ๆ พัดบ่หนาวเด้ -2 -3 -4 -5 จั่งซี้นะจ๊ะ แต่ว่าหั่น เนี่ย ถ้าแดดออกจั่งซี้หนาว อากาศหนาว ดิโน่ ดิโน่หา เคยใส่เสื้อผ้าให้ดิโน่อยู่เด้อจ้ะ เสื้อผ้าของหมาน่ะนะ กันหนาวนะ อ้าว ดิโน่อย่าไป แม่ไม่ให้ไป หรือจะไป ไปตรงนั้นเลย จะไปขี้ตรงนู้นเหรอ ไปดิ ไป ไปแป๊บเดียวแล้วก็กลับ <laughs> เบิ่งดิโน่ ขาดิโน่ ขาสุดสั่นเท่าไหร่วะเนี่ย เอ้า หิมะท่วมขาแล้วเนี่ย เอ้า เอ้า จะไปตรงนั้นเลย เอาไป ไป ดิโน่หาฮอย ดมฮอยเก่า ปวดขี้ ปวดขี้แต่ต้องหาฮอยเก่าเพิ่นน่ะนะ เพิ่นเคยขี้แถวนี้เนาะ หาฮอยเก่าบ่พ้อดอก <laughs> หิมะถมปานนี้ แข็งไปเบิด <laughs> ขี้แข็งอะ ขี้แช่น้ำแข็งอะ <laughs> หิมะถมเนี่ย ขี้แข็ง เยี่ยวแข็งเบิดละแถวเนี้ย หากินยากอยู่ เหมือนแช่ฟรีซอะ ขี้เยี่ยวแช่ฟรีซอะ <laughs> เออ ข้างล่างมีแม่น้ำมีน้ำนี่นะ อ๋อดิโน่เดี๋ยวแม่นี่ถ่ายตรงนี้ก่อน นู่นเห็นบ่ไอ พี่น้องเห็นบ่เห็นบ่สาวเล่นเห็นบ่เด็กหน่อยที่มีเห็นที่เขามาเมื่อกี้เขาไปเล่นตรงนั้นกันนะจะเห็นบ่ เขาสิไปเล่นเห็นบ่พี่น้องเห็นแป๊บๆบ่ไกลๆ เออ <laughs> เขาพาลูกเขาไปเล่น ไปเล่นหิมะทั้งวัน โอ้ย ดิโน่เฝ้าขี้เฝ้าเหี่ยวเด้อคอย เย็นหน้าเย็นตาคอยเห็น โอ้ยหนาวหนาว เอ้ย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  หนาวหนาวหนาว โอ้ยดิโน่แม่มือแข็งเลยไหม เฝ้าเด้อเฝ้าขี้เฝ้าเหี่ยวเด้อ ไปยังนี่ถ้าไม่ขี้กลับบ้านแล้วนี่แม่ไม่ไหวเลยปวดแขนนิ้วแม่แข็งแล้วเลยลูก กลับไหม กลับไหมดิโน่ครับสวัสดีครับหน่อยสวัสดีเพื่อนๆหน่อยลูกดิโน่ สวัสดีครับไม่หนาวเหรอไม่หนาวเหรอ เออ เคยซื้อเสื้อผ้าให้ดิโน่บ่ใส่เลยจ้ะบ่เอาเลย งุดหงิดนางหมานี่ทนดีๆเนาะรองเท้าก็บ่ใส่เสื้อผ้าก็บ่ใส่ไหมทนอยู่ได้เสยไหม เออบ่เย็นมือเย็นตีนมันบ่ โอ้ยสาววลินคือเย็นหนาแห่งแต่ลมมา ลมผ่านหนาแต่ละเทื่อนี่ฟิวฟิวนี่โอ้โหตายตาย ข่อยก็ข้างแข็งหน้าตาแข็งเบิดละ โอ้ยดีโน่ดีโน่ไปไปไปถ้าไม่ขี้ไม่เหี่ยวก็กลับทางเดิม ดีโน่หันหน้ามาเดี๋ยวเดี๋ยวเอเวียเหรอเอ๊ะไอ้ซ่ามันน่ะก็ตกเฮ้ยนุช ไปซื้อไปก่อนละเดี๋ยว สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับก่อนเลยสวัสดีครับ ดูหน้าดูหน้าดีโน่ ดีโน่แก่แล้วนะเนี่ยดูดิขาวหมดแล้วเนี่ยคิ้วขาวหมดแล้วเนี่ยอุ้ยตายแล้วแก่แล้วลูก ลูกแก่แล้วแล้วไปไปไปกลับบ้าน ถ้าไม่ขี้ก็เยอะก็ไปทางโน้นที่เดิมกลับไปที่เดิม เดินกลับไม่นานนึกก็ตีนไปเฮ้ ไป ก็ไปเลย เออไปเดิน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  โอ้ยตายแล้วบ่ขี่บ่เหี่ยว โอ้ยเหี่ยวอยู่แต่บ่เห็นขี่ เออบ่ขี่ก็สิพากลับเด้อนี่บ่รอดเด้อนี่ หนาวเด้อนี่ แม่นี่แข็งแหละ มือแข็งหน้าชาหมดแล้วเนี่ย <coughs> หน้าชาหมดแล้วเนี่ย อ๋อ คลองน้ำ <laughs> คลองน้ำหน่อยๆ หนาวหลายดีโน่ขี้บ่ออก <laughs> เยี่ยวออกแต่ขี้บ่ออก ปวดขี้ไหม ว่าไง จะขี้หรือจะกลับบ้าน ขี้ไหม ขี้ก็ขี้เร็วๆ หาอะไรล่ะลูก หาหนูเหรอ หาหนู หากระรอก หากระต่าย หรือดมกลิ่น <laughs> เอ้ย หมา นี่ละทางหมาขี้หมาเยี่ยวพี่น้อง <laughs> บางคนก็สิมอง เออ คือบ่เก็บขี้หมานี่ แถวนี้เขาบ่เก็บกันจ้ะ <laughs> ขี้แล้วถิ่มเลย ส่วนน้อยที่เขาจะเก็บ บางคนเขามักที่จะเก็บขี้หมานะ เขาบ่อยากให้ไผมาดมกลิ่นขี้หมาเขาเนาะ เขาก็เก็บบาดๆ เนาะ แต่ส่วนมากเลยบ่เก็บ เพราะมันเป็นที่ของหมาขี้หมาเยี่ยวเนาะ แถวนี้ นี่เขาก็เกต รถเกตก็เกตให้เป็นทางไว้ เป็นทาง เป็นทางให้หมาขี้หมาเยี่ยว ทางคนย่าง เล่นย่าง เดินออกกำลังกาย ปั่นจักรยาน ทางลัดไปโรงเรียนหยังก็ว่าไป โอ้ย หนาวแล้วพี่น้องจ้า สาวลินหน้าชาพุ้นแหละ แข็ง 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 หน้า ดูหน้า ดีโน่ ดูหน้า ดีโน่ ก็ต่อ หน้ามีแต่หิมะ หน้าดีโน่มีแต่หิมะ เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเนี่ย เห็นไหม ดูหน้าหิมะ ไป ไป กลับบ้านแล้วไป ไม่เอา ไม่ไปที่เดิมแล้ว ไป กลับแล้ว โอ้ย หนาวพี่น้อง หนาว หนาว มือแข็งไหม อุ้ย ความหนาวมันน่ะนี่ มันทะลุ ไอ้ทะลุถุงมือไหม หนาวไหม หมาก็บ่รู้สึกหนาวเลยเนาะ ดีโน่ ใส่เตยเว้ยเลย ไป กลับบ้านลูกปะ กลับหรือยัง เยี่ยวแต่ไม่ขี้ ฉี่อย่างเดียวไม่ขี้ ถ้าไม่ขี้ก็กลับบ้าน หนาวด้วยเนี่ย แม่หนาวด้วยนี่ ดีโน่ ไป เออ โอเคจ้ะเพื่อนๆ จ้ะ ทำคลิปเล็กๆ น้อยๆ มาฝาก มาหนาว นำกัน ผู้ใดอยู่เมืองไทยฮ้อนๆ มาเอาความหนาวจากฟินแลนด์ไปแหน่ หนาวโพดโพช่วงนี้ ช่วงเดือนมกรานี่ล่ะ เดือนหนาวคัก ทำคลิปเล็กๆน้อยๆมาฝากพอหายคิดถึงกันเนาะจ้ะเนาะโอ้ยคิดฮอดหน้าเห็ดเนาะพี่น้องเนาะ หน้าเห็ดนี่โอ้ยขยันเข้าป่าหาเห็ดเฮ็ดคลิป คลิปนี่มีบ่อยอยู่ดอกออกบ่อยแต่ว่าหน้าหนาวบ่จักสิเฮ็ดคลิปหยังมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะ คนเฮ็ดก็ขี้คร้านเด้บัดนี้อากาศมันหนาวมันบ่อยากเฮ็ดอีหยังนะเพื่อนๆเข้าใจบ่เพื่อนๆเข้าใจเข้าใจไหมเข้าใจไหม อากาศมันเย็นมันหนาวมันทำให้แบบทำอะไรก็ไม่อยากทำอยากห่มแต่ผ้า เวลาทำงานก็ไปทำงานแล้วหลังจากไปทำงานก็ เวลาพักผ่อนก็อยู่บ้านห่มผ้า ไม่อยากขยับตัวทำอะไรเลยเพื่อนๆความขี้เกียจมันเยอะ ความหนาวมันครอบคลุม โอเคจ้ะไปแล้วจ้ะคลิปนี้ ยาวอีกแล้วเพื่อนๆเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะขอบคุณที่ติดตามและรับชมคลิปสาวรินนะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวรินเฮ็ดคลิปต่อๆไปนี้ด้วยจ้ะเด้อ คิดฮอดทุกคนด้วยจ้ะคนอยู่เมืองไทย ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโควิดด้วยจ้ะเด้อ บอกตัวเองด้วย <laughs> ขอให้รอดนะ <laughs> ขอให้รอดนะจะได้ทำคลิปให้ดู ถ้าไม่รอดก็โอ้จะเสียในใดเนาะต้องรอดเราต้องรอด เราต้องรอดทุกคนต้องรอดเพื่อนๆโอเคไปเลยจ้ะเจอกันใหม่จ้ะเพื่อนๆจ้ะบ๊ายบาย บ๊ายบายจ้ะ ลูกพี่ค่อยก็ฉี่ตลอดทางเลยไม่ขี้เลยเพื่อนฉี่ตลอดทางเอายังไปยัง กลับบ้านกลับบ้าน ยืนยืนหยุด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 ยืนยืนเดิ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 นหยุดหยุด หน้าชาแล้วแข็งแล้วค่อย